สวัสดีครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋าเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการรับรูปภาพ หรือวาดตามแบบอย่างง่ายๆ เพื่อเป็นพื้นฐานที่เราจะไปพัฒนาต่อยอด ในการวาดรูปการ์ตูน วาดรูปเหมือนจริงต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปเข้าโปรแกรม Illustrator นะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ ครับ เมื่อเข้าสู่โปรแกรมแล้ว ก็ให้เราคลิกที่ Create New เพื่อสร้างงานใหม่นะครับ พอเราคลิกที่ Create New แล้วเราก็จะมากำหนดรายละเอียดนะตามที่เราต้องการในที่นี้เรา แปด นิ้วคูณแปด นิ้วนะครับ แล้วก็คลิกที่ Create พอ Create แล้วคลิกปุ่มที่ Create แล้วเราก็รอสักครู่ ก็จะปรากฏพื้นที่ในการทำงานตามที่เรากำหนดไว้ อ่าครับก็นะพื้นที่การตามที่เรากำหนดไว้ก็ขนาด แปด นิ้วคูณแปด นิ้วก็ปรากฏมาละนะเดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่การทำงาน ก่อนอื่นเราไปเอาต้นฉบับภาพต้นฉบับมาก่อน ภาพต้นฉบับ การเอานำภาพต้นฉบับมาก็คลิกที่เมนูไฟล์ แล้วก็คลิกที่ Place แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการ ที่เราบันทึกไว้แล้วนะครับ ในที่นี้ก็จะเอารูปอย่างง่ายๆก่อนนะ เอารูปรูปนี้รูปหมวกก่อนนะเห็นไหมพอเรารูปหมวกต่อไปเขาพัฒนา ไปรูปการ์ตูนนะไปรูปคนจริงอะไรนะครับ คลิกที่ place พอคลิกที่ place เสร็จแล้วรูปเมาส์ จากที่เป็นเมาส์ที่เป็นรูปตัวอักษรก็จะมาปรากฏรูปภาพออกมาละให้เราคลิกหนึ่งครั้ง รูปภาพก็จะมาเราอาจจะย่อหรือขยายก่อนก็ได้นะเอาขยายให้ชัดเจนนิดนึงก่อนก็ได้โอเค ปรับตำแหน่งให้เหมาะสม เราก็จะได้ภาพที่เราจะใช้งานละนะนี่เป็นการฝึกเบื้องต้นนะ ต่อไปก่อนอื่นให้เราคลิกที่เพิ่ม layer ก่อนนะ create new layer ที่อยู่มุมล่างขวามือนะครับ อ่าก็จะเป็น layer สองต้นฉบับจะเป็น layer หนึ่ง นะนี่ก็จะเป็น layer สอง ให้เราคลิกที่รูปเครื่องมือ Pen Tool คลิกรูปเครื่องมือ Pen Tool ไม่ต้องให้มีสีพื้นยังไม่ต้องให้มีสีพื้นนะ เส้น stroke หรือเส้นขอบ เอาสักประมาณสาม point นะ พอเราได้แล้วเราก็มาเริ่มจุดที่จุดเริ่มต้นก่อน นะคลิกหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้นะลากแขนแบบนี้นะให้เป็นเส้นโค้งเห็นไหมครับ อ่าพอได้ใกล้เคียงแล้วก็ปล่อย แล้วก็มาคลิกที่จุดตรงนี้เพื่อหยุดอันเดิม แล้วก็มาคลิกที่จุดที่สอง ปรับเส้นโค้งเห็นไหม นะปรับไป อ่าเสร็จแล้วก็มาคลิก แล้วก็มาคลิกที่จุดที่สาม ปรับให้เป็นเส้นโค้งหน่อยอ่า โอเคแล้วก็ปล่อย ครับแล้วเราก็ไปใส่สีสิ อ่าไปใส่สี อ่าใส่สีเหลืองอ่าก็ได้หนึ่งอันละ พอเราได้สีเสร็จแล้วเราก็คลิกที่เครื่องมือ selection tool นะเพื่อให้จุดมันหายไปนะ แล้วเราก็มาเพิ่ม new create new layer ตรงนี้ก็จะเป็น layer สาม เราก็จะมาคลิกที่ ตรงนี้กำหนดให้ไม่ต้องมีสี นะให้อยู่คนละ layer นะครับให้อยู่คนละ layer ตอนนี้เราอยู่ layer สามแล้วก็เส้นขอบสาม ไปคลิกรูป pen tool นะ คลิกที่จุดเริ่มต้นหนึ่งครั้งไปคลิกที่จุด สองปรับเส้นโค้งนะครับปรับ ปรับจนกว่าจะได้อ่าเสร็จแล้วก็มาคลิกที่จุดเพื่อหยุดแล้วก็เริ่มจุดที่สองใหม่ อ่าส่วนโค้ง คลิกจุด มาคลิกปล่อย ลากค้างไว้เป็นเส้นโค้งให้พอดี คลิกจุดเพื่อหยุด ตรงนี้จะคลิกตรงนี้ก่อนก็ได้นะอ่าคลิกตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่าคลิกจุด เดี๋ยวใครมาตรงนี้เลยก็ได้ นะครับ แล้วปล่อยโอเค เราก็ไปใส่สี ใส่สีอะไรสีแดง ปึ๊บอ่า คลิกขึ้นมาเครื่อง selection tool คลิกให้จุดหายไปอ่าก็จะได้ละเราทดสอบดูเราปิดต้นฉบับภาพต้นฉบับออกจะได้อย่างงี้นะ ต่อไปเพิ่ม layer นะครับเพิ่ม layer อืม เราก็ไปคลิกที่อะไร ตรงนี้อย่าให้ยังไม่ต้องมีสี นะ ไปคลิกที่ Pen Tool ไปคลิกที่จุดเริ่มต้น คลิกตรงนี้ คลิกกดไว้ทำเป็นเส้นโค้ง คลิกจุดเพื่อหยุด คลิกจุดต่อไป คลิกที่หยุด คลิกที่จุดต่อไปปรับเส้นโค้ง ใส่สี ใส่สีอะไรสีน้ำเงิน อ่า คลิกที่ ปึ๊บอ่ามาลองปิดจุดไปสิ อ่าพอได้อ่าห่างกันนิดนึงไม่เป็นไร อันนี้เราฝึกหัดเบื้องต้นต่อไปเพิ่ม create new layer นะอาจจะยังไม่เนียนนะเราก็ฝึกไปนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่อ่าตรงนี้ยังไม่ต้องให้มีสีเนาะเส้นขอบสามเหมือนเดิม คลิก pen tool ตรงนี้อ่า ปึ๊บ ปรับหน่อยปรับหน่อย ไม่ได้โอเค ยืดยืดยืดต้องยืดหน่อย ที่ต้องทำเป็นสามจุดเดี๋ยว Control Z ก่อนนะเราเริ่มใหม่นะครับอาจจะต้องเริ่มตรงนี้สักนิดนึงนะ โอเค คลิกจุดก่อน คลิกจุดตรงนี้อ่าแต่ถ้าเราทำจุดเยอะๆมันก็จะละเอียดนะครับคลิก จุดคลิก จุดตรงนี้ปรับเป็นเส้นโค้ง อ่าคลิกจุดนะ ถ้าทำหลายๆจุดมันก็จะละเอียดขึ้น คลิกจุด คลิกจุด โอเค แล้วเราก็ไปใส่สี ใส่สีอะไรสีชมพูโอเคอ่าเห็นไหม เสร็จแล้วไปคลิกปุ๊บให้จุดหายไปอ่า test ดูอีกทีอ่าเห็นไหม ต่อไป อันนี้อีกจุดหนึ่ง เรายังไม่ต้องใส่สีนะครับ ไปคลิกที่ Pen Tool คลิกจุดแรกจุดที่สองปรับไปโค้งหน่อยอ่า หยุดไว้ คลิกที่จุดตรงนี้ปรับเป็นเส้นโค้งอ่าโอเค เดี๋ยว ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวคลิกจุดให้มันหยุดนะครับ คลิกที่ปึ๊บ selection tool ปรับใส่สี สีอะไร สี อ่า นะ ปึ๊บอ่าโอเค ตรงนี้อ่าเพิ่ม layer อีก layer หนึ่ง อ่า ตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้ปากกาก็ได้นะเราจะใช้วงกลมก็ได้ นะครับอ่าวงกลมก็จะง่ายดีไม่ต้องไป เราวาดวาดวงกลม อ่าใส่สี สีอะไรสีเขียว อืม โอเคเราก็จะได้ ลองปิดปุ๊บอ่า ก็จะได้หมวกโดยที่เราใช้การรับเห็นไหมครับอันนี้เราก็จะเป็นพื้นฐานเบื้องต้น นะไอ้ layer หนึ่งนี้ถ้าเราไม่เอาเราก็เหมือนกับก็เอาออกไปเสียก็จะเหลือเฉพาะภาพต้นภาพที่เราทำจากต้นฉบับออกมานะครับก็เราก็จะเป็น พื้นฐานนะการรับรูปหรือวาดรูปอย่างง่ายๆแล้วเราค่อยไปพัฒนาเป็นวาดการ์ตูนนะแล้วก็ไปวาดตามภาพจริง ครับก็หวังว่าคงจะนำไป ฝึกทักษะเพิ่มเติมนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตสื่อสร้างสรรค์ดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ